เฮ้ย จะเป็นใส่ดีใส่ดีจะเป็นใส่เงินนี่แหละครับผมพี่น้อง อันเรียกเงินก็ได้จะแม่นหู้จักความครับหู้จักความแน่คันถ้ามือเงินเดือนบ่ออกกะบ่ลงนะครับผมพี่น้องมาแล้วครับผมเงินเดือนเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบสี่ครับผมทำงานยี่สิบวัน โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดห้าสิได้จากบ้านเนาะเดือนนี้ครับผมสิได้ส่งบ้านเท่าไหร่เนาะ <laughs> มาแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมพี่น้องมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงาน มื้อสันวันดีมื้อสีวันดอนมื้อนี้เฮ็ดงานจังใดก็บ่เมื่อยครับผม <laughs> สำหรับมื้อนี้สิมาอัปเดตเงินเดือนนะครับผมพี่น้องอันนี้จะเป็นเงินเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมพี่น้องเฮ็ดงานไปยี่สิบมื้อนะครับผม โอ ที ผมได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมพี่น้องรายได้นะครับผมที่ได้รับนะครับผมพี่น้อง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสองเยนนะครับผมอันนี้คือว่าเหลือจากที่ว่าหักค่าหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแล้วก็ค่าหักฟงหักฝากค่าประกันสังคมสังคมแล้วก็ค่าประกันงานนะครับผมพี่น้องค่าภาษีภาษีอย่างที่หักเบิดละนะครับผมได้อยู่ที่ สิบแปดใบ กับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสองเยนนะครับผมพี่น้องนี่ นะครับผมส่วนรายการหักเนาะหักทั้งเบิดนะครับผมของเดือนเดือนที่แล้วเนาะมื้อนี้วันที่สิบห้าพฤษภานะครับผมส่วนรายการหักของเดือน สี่นะครับผมพี่น้องหักค่าไอ้ประกันสังคมนี่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เยนนะครับผมแล้วก็ค่าหักฝากค่าบำเหน็จบำนาญนี่หักอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ เยนนะครับผมแล้วก็ค่าประกันงาน หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบเก้า เยนแล้วก็ค่าบ้านเนี่ยบ้านห้องที่ผมอยู่นะครับผม สองหมื่น เยนนะครับผมเดือนละ สองหมื่น เยนนะครับผมพี่น้องแล้วก็ค่าน้ำค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สของเดือนที่แล้วนะครับผมพี่น้อง สองหมื่นสองพันแปดร้อย สามสิบหก เยนนะครับผมแล้วก็รวมทั้งเบิดรายการหักทุกอย่างนะครับผมพี่น้องหักอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน แปดร้อย หกสิบเอ็ด เยนนะครับผมพี่น้องแล้วก็ ส่วนเงินที่ได้รับนะครับผมหลังจากที่ว่าหักค่าน้ำค่านี่เบิดสุยางแล้วนะครับผมพี่น้องได้อยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสองเยนนะครับผมนี่เดี๋ยวผมที่ซูมให้เบิ้งนะครับผมนี่ GoPro มันอาจจะบ่ค่อยเห็นหรอกพี่น้องมันจะบ่ค่อยโฟกัสปานใดนะครับผมเงินก็ไปกดมาแล้วพี่น้องก็ไปซื้อของมาพร้อมนะครับผม ไปซื้อซุมเคียงไส้มาพร้อมถุงขยะ อันนี้ แนวซีดน้ำหอมครับผมนี่เอาไว้ดับกลิ่นในห้องครัวนี่แหละนะครับผม น้ำยาปรับผ้านุ่มโอ้หลายอย่างอยู่ครับผมพี่น้องนี่ เบิดไปแล้วสองใบสองใบแล้วนะครับผมเบิดไปประมาณสองสองหมื่นเยนละไปจ่ายค่าเน็ตนะพ่อมนี่ค่าเน็ตผมเดือนนึงนะผมใส่อยู่ที่ อันนี้แบบว่าบ่จำกัดเลยนะครับพี่น้องเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนนะครับพี่น้องอันนี้ค่าเน็ตผมนะครับผมแต่ละเดือนแต่ค่าเน็ตก็เกือบใบนึงแล้วพี่น้องอันนี้ยังไอ้บ่หันบ่หันได้ซื้อเข้าเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะไปซื้อเข้าที่ร้านเวียดนามอยู่นะครับผมเมื่อหน้าก็เจ็ดไปได้เดี๋ยวจะไปท้ายคลิปซื้อเบิ้งนะครับผมมื้อนี้มาอัปเดตเงินเดือนสู่พี่น้องฟังนะครับผม ได้เวลาที่สู้พร้อม ได้น้ำมาพร้อมนะครับผมน้ำหลังนึงแล้วก็อันนี้ยังไง อันนี้เห็ด ที่มาผัดมาม่าผัด เรากินได้ไปกินมื้ออื่นที่โรงงานนะครับผมพี่น้องนี่แหละ วันนี้ก็เรียงเงินอยู่เท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตอนนี้เหลือเงินอยู่ สิบหกใบ อันนี้เหลือเงินอยู่สิบหกใบกับเท่าไหร่ สิบหกใบ นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเหลือเงินอยู่สิบเจ็ดใบกับสองพันเยนนะครับผมพี่น้อง อันนี้เหรียญห้าร้อย นี่ สิบเจ็ดใบกับสองพันเยนนะครับผมไปซื้อของมาแล้วไปซื้อของเบิดเท่าไหร่แล้วนะ ไปซื้อของเบิดโอ้ เบิดสองใบกว่าแล้วนะครับผม เดือนนี้ผมจะเอาไว้กิน ห้าใบนะครับผมพี่น้องหักออกไปเลยห้าใบเนาะจ่ายค่าเน็ตไปแล้วใบหนึ่งนะครับผมหักออกไปห้าใบเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หักออกไปห้าใบนะครับผม เฮ้ยบ่แม่น เออหักออกไปห้าใบ นี่นะครับผม หักออกไปห้าใบ นะครับอันนี้เอาเอาไว้ใส่เจ้าของนี่พี่น้องห้าใบนะครับผม เอาเอาไว้ใส่เจ้าของนะครับผมเนี่ย วันนี้เงินที่ได้ส่งบ้านนะครับผมสำหรับเดือนนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะครับผม สิบสามใบกับห้าพันเยนนะครับผมพี่น้องผมที่ส่งบ้านนะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็นเงินใบพันเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งว่าเงินแต่ละใบน่ะมีมูลค่าคิดเป็นเงินบาทเขานี่จากบาทนะครับผมอันนี้คือเงินผมที่ได้ส่งบ้านนะพี่น้อง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเยนนะครับผมเนี่ย อันนี้เงินที่ว่าที่จะส่งบ้านนะครับผมเอาไว้กินเจ้าของกะถ้าผมเอาไว้กินเจ้าของห้าใบกับสองพันเยนนะครับผมพี่น้องนี่ อันนี้จะได้ส่งบ้านเอาไว้ปั๊บ วันนี้อย่าเงินใส่เท่าไหร่ไปด้วยนะครับผมเคียงใส่ซื้อแล้วอย่าแต่ซื้อเข้านะครับผมแล้วก็ซื้อแนวกินนะครับผม เหลือเงินอยู่หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเหลือเงินอยู่สามหมื่นหกพันเยนนะครับผมพี่น้องนี่ เหลือค่าค่าเข้าก็ประมาณสามพันสี่พันซื้อแนวกินเข้าแนวกินกับใบหนึ่งเนาะนี่เข้าแนวกินใบหนึ่งนะครับผมหักออกไป แล้วก็ค่าเครื่องปรุงประมาณ สี่พันเยนเนาะ ค่าเครื่องปรุงสี่พันนะครับผม ก็ที่เหลือเงินอยู่ประมาณ สองหมื่นเยนนะครับผมพี่น้องนี่ เหลือเงินไว้ใช้เจ้าของประมาณสองหมื่นเยนนะครับผมอ๋อ สิกุมบ่ล่ะครับผม โอ้เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งส่งบ้าน สิบสามใบกับห้าพันเยนนะครับผมคิดเป็นเงินไทยแล้วมันสิได้จากบ้านเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งเรทเงินมื้อนี้นะครับผม เรทเงินมื้อนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามหนึ่งแปดนะครับผมพี่น้องนี่เรทเงินนะนะครับผมเดี๋ยวผมที่แคปให้เบิ้งเนาะ เดี๋ยวผมที่แคปแล้วผมจะเอาคืนให้พี่น้องเบิ้งณณมื้อนี้ดิมื้อนี้ผมถ่ายคลิปวันที่สิบห้าพฤษภานะครับผมตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสี่นาทีนะครับผมอยู่ญี่ปุ่นเนาะอยู่ไทยก็ที่ประมาณห้าโมงสี่นาทีนะครับผมว่ามันเร็วกว่าสอง สองชั่วโมงนะครับผมปึ๊บ เดี๋ยวเด้อผมสิเฮ็ดรายการโอนสู่เบิ่งเด้อมันสิได้เท่าไหร่เนาะ มันสิมีค่าบริการส่งค่าบริการฝากเงินเข้าตู้พร้อมเนาะ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเยนนะครับผมปั๊บ นี่ครับผมพี่น้องมันจะได้ประมาณนี้ นี่ครับผมได้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสามบาทนะครับผมพี่น้องนี่ นี่นะครับผม นี่คิดเป็นเงินบ้านเขาละอันนี้เป็นเงินญี่ปุ่นอยู่นะครับผมนี่ปึ๊บมันจะมีค่าบริการในการโอนอยู่หนึ่งพันแปดสิบเยนนะครับผมนี่ อันนี้ค่าบริการในการโอนนี่มันขึ้นอยู่กับเขาว่าโอนน้อยโอนหลายนะครับผมก็ถ้าโอนประมาณสิบเจ็ดใบขึ้นอ่ะสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดใบกับห้า ห้าพันเยนขึ้นไปนี่ค่าบริการที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เยนอันนี้ค่าบริการ หนึ่งพันแปดสิบ เยนนะครับผม ซ้ำกับว่าเดือนนี้ได้ส่งบ้าน หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบสาม บาทนะครับผมนี่พี่น้อง นี่นะครับผมอันนี้เงินของเดือนสี่มาออกเดือนห้าเนาะนี่แหละนะครับผมกระซิบประมาณนี้เพราะว่า มาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ้งนะครับผมผมสิพยายามอัปเดตตลอดเลย ว่าสิ้นเดือนสิ้นพอถึงสิ้นเดือนมาปุ๊บจนว่าสิ้นเดือนสี่เนี่ยได้ โอ ที เท่าใดก็จะทายลงให้พี่น้องว่าได้ โอ ที เท่านั้นเท่านี้แล้วก็สิบอกว่าเดี๋ยววันนี้สิบห้ามาถ้ามาร่วมกันว่าเฮ็ดงานซ้ำนั่นได้ โอ ที ซ้ำนี่เงินออกมาแล้วสิได้เท่าใดจังซี่นะผมสิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันสำหรับผู้ที่เพิ่นกำลังมานะครับผมอยากมาว่ามันเป็นตามาบ่เงินเดือนได้เท่าใดอีหลีได้อิหยังจังใดนะครับผมแล้วบัดนี้เดือนพฤษภาครับผมพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบห้า ตอนนี้เพิ่งได้โอสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผมเดือนนี้บ่มีงานเลยตั้งแต่เดือนนี้ไปหาประมาณเดือนเดือนแปดเดือนเก้างานแทบจะบ่มีเลยนะครับผมพี่น้องอันนี้เขาแจ้งมาแล้วนะครับผมอันนี้ช่วงผมที่มาไล่ให้ฟัง ค่าเงินนะครับผมว่าตอนนี้ เงินเงินญี่ปุ่นน่ะมันมีค่าเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยนะครับผมมือนึงน่ะผมเฮ็ดงานน่ะผมจะได้ครับนี่ นี่ครับผมพี่น้อง มือนึงนี่นะเอ้ยโมเมนต์อันนี้ชั่วโมงนึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนเนี่ยครับผมนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนนะครับผมอันนี้เงินตัวนี้มีค่าอยู่ที่หนึ่งพันเยนนะมันมีค่าอยู่ที่ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮาดิประมาณสองร้อยสามสิบกว่าบาทนี่ครับผมเนี่ยเงินเงินพันเยนเนี่ยพี่น้องนี่อันนี้เขาเอิ้นว่าเงินใบพันนะครับผม ซิง ซิงเยนนะครับผมพี่น้องนี่ อันนี้เงินหนึ่งพันเยนมีมูลค่าอยู่ที่สองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับผมนี่อันนี้ใบพันได้ปึ๊บ อันนี้สิเป็นใบใบหมื่นนะพี่น้องใบหมื่นนะครับหรือว่าใบมังก็เอิ้นใบมังเนาะอันนี้ใบหมื่นมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาทครับผมถ้าคิดเลทเงินมื้อนี้เด้มันมันขึ้นอยู่กับเลทเงินพร้อมว่าเลทเงินเท่าไหร่แต่ละมื้อนะครับผมพี่น้องนี่ นี่นะครับผม อันนี้เงินใบหมื่นหรือว่าใบมังภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าใบมังเนาะ นี่ครับผมใบมังมีมูลค่าคิดเป็นเงินบ้านเราแล้วประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาทนี่ครับผมปึ๊บ อันนี้เหรียญร้อยอันนี้เหรียญร้อยเยนนี่ อันนี้เหรียญเหรียญเหรียญร้อยเยนครับผมนี่ เหรียญร้อยเยนมันมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามบาทนี่ครับผมพี่น้องยี่สิบสามบาทครับผมนะเหรียญร้อยเยนเนาะ ปึ๊บอันนี้จะเป็นเหรียญห้าร้อยเยนครับผมเหรียญห้าร้อยเยนมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับผมเพราะว่าพันหนึ่งนี่พันหนึ่งอันนี้จะเป็นใบพันเนาะ อันนี้ห้าร้อยบ่เป็นเงินใบได้ห้าร้อยที่เป็นเงินเหรียญครับผมพี่น้องนี่มันจะเป็นเครื่องนึงของตัวนี้เนาะอันนี้พันอันนี้ห้าร้อยอันนี้ใบนี้ที่ สองร้อยสามสิบบาทอันบอลนะใบพันเนี่ยครับผมส่วนเหรียญเหรียญห้าร้อยนี่มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับผมได้คิดเป็นเงินบ้านเราอันนี้เหรียญเหรียญห้าร้อยเนาะ <laughs> นะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญเหรียญห้าสิบนะครับผม เหรียญห้าสิบนี่อันนี้เหรียญห้าสิบเยนเขาจะเจาะหูพร้อม มันจะมีหูพร้อมกับเงินสมัยก่อนนี่ครับผมนี่ อันนี้ห้าสิบเยนนะครับผมพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินบ้านก็สิประมาณสิบเท่าไหร่วะร้อยหนึ่งมันก็ยี่สิบสามเนาะก็สิประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้านะครับผมสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับผมพี่น้องได้คิดเป็นเงินบ้านเฮานี่ครับผม <laughs> อันนี้เหรียญห้าสิบเยนนะครับผม อันนี้เหรียญสิบครับผมพี่น้องประมาณสองบาทน้อยๆนะครับผมได้คิดเงินบ้านเฮาเหรียญสิบเนาะเหรียญสิบแล้วก็เหรียญเหรียญห้า เหรียญห้าว่ามีแล้วอยู่ใส่ระบุ เหรียญห้าก็ที่เป็นก็จะเหรียญห้าสิบไปแหละเขาเขาจะเจาะหูนะครับผมพี่น้อง นี่แหละกระชิบประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมกะมาอัปเดตเงินเดือนสู่พี่น้องฟังนะครับผมเป็นเงินเดือนเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมพี่น้องทำงานยี่สิบวันนะครับผม โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมพี่น้อง ส่วนเงินเดือนที่ได้รับนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับผมเลียหลังจากที่ว่าเลียหักค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าอย่างต่างๆเราได้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง เยนนะครับผมพี่น้องแล้วก็ส่วนรายการหักของผมทั้งเบิดนะครับผมมีค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าบำเหน็จบำนาญค่าหักฟงหักฝากนะครับผมพี่น้องรายการหักทั้งเบิดนะครับพี่น้องของเดือน สี่นะครับผมหักอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เยนนะครับผมพี่น้อง แล้วก็เงินเดือนของเดือน สี่นะครับผมพี่น้องปีสองพันยี่สิบสี่หรือว่าเป็นเงินเดือนที่สี่ของปีสองพันยี่สิบสี่ทำงานยี่สิบวัน โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมพี่น้อง ได้เงินเดือนนี้ได้ส่งบ้านสิบสามใบกับ ห้าพัน หรือว่าสาม หนึ่งหรือว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมคิดเป็นเงินบ้านเฮาเราได้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ กว่าบาทประมาณนี้นะครับผมสำหรับเงินเดือนของเดือน ที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่าเงินเดือนห้าของปี สองพันยี่สิบสี่ ซีได้เท่าใดแล้วก็เดือนห้านี่ซีได้ โอ ที จบที่เท่าใดเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตสู่ฟังนะครับผมหรือว่าผู้ใดกำลังหาข้อมูล ในการมาโยกะกดติดตามไว้นะครับผมพี่น้องแล้วก็หลายคนมักถามมาว่า เสียมา สองแสน คุ้มค่าบ่จังใดนะครับผมพี่น้องก็เบิ่งเอาว่าเงินเดือนได้ประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องได้ประมาณนี้แหละอันนี้ โอ ที สี่สิบคาถา โอ ที บ่ฮอดสี่สิบล่ะนะครับผมนี่ละเดือนเนี่ยเดือนห้านี่ถ้าเบิ่งนะครับผมเดือนที่ผมเฮ็ดอยู่เนี่ย มันจะได้ โอ ที ที่เท่าไหร่แล้วจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผมวันที่สิบห้า เดือนมิถุนาถ้ามาเบิ่งนำกันนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมที่สรุป โอ ที สู่ฟังว่าเดือนนี้สิได้ โอ ที เท่าไหร่อีหลีนะครับผมสำหรับเนาะผู้ใดที่มาก็ตัดสินใจเอานะครับผมพี่น้องนี่แหละแต่ว่าผมนี่ก็ส่งบ้าน สามหมื่น นี่ยั่งอยู่นะครับผมพี่น้องบ่ให้ขี้ไล่สิบ่ให้มันหลุด สามหมื่น นะครับผมเนาะได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมก็ ถามว่าขี้ไล่บ่มันก็ขี้ไล่อยู่เพราะว่าอย่างว่าที่ ค่าของชีพนี่พี่น้องนี่พี่น้องคิดว่าผมไปซื้อของนี่น้อยๆนี่เบิดไปแล้วประมาณ สองหมื่น เยนนะครับผมนะครับประมาณ สองหมื่น เยนนี่นะพี่น้องซื้อของซ้ำนี่นะครับผมแล้วก็ค่าของชีพสูงนะครับผม กระทั่งมาเฮ็ดงานมี โอ ที หลายๆได้เฮ็ดงานหลายๆจังซี่มันก็โอเคอยู่กระทั่งมาเจองานบ่ค่อยมี โอ ที จังซี่มันก็ค่อนข้างที่สิลำบากหนักหนาเลยแหละนะครับผมพี่น้องงานบ่มีโอนะครับผมนี่คือว่าเอาการอยู่ แล้วก็ปัจจัยสำคัญเลยตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นคือว่า ค่าเงินมันอ่อนพี่น้องค่าเงินมันถูกนะครับผมเงินเงินเงินเยนนะครับผมพี่น้องเงินมันถูกแฮงนะครับผมยี่ยี่สิบสามหนึ่งแปดนะครับผมพี่น้องเจ้าอย่างน้อยก็ลงมายี่สิบสองแล้วแต่ว่าผมยังบ่ทันได้ส่งให้ดอกเดี๋ยวผมที่ไปฝากเข้าตู้เดี๋ยวผมจะถ่ายสู่เบิ่งว่าขั้นตอนในการฝากเข้าตู้และขั้นตอนในการโอนนะครับผมว่าผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันแหละนะครับหลายคลิปละแล้วก็สิอัปเดตไปที่ว่าผมมาสร้างภาพนั่นทั้งสี่ซื่อเสียให้เบิ่งตอนโอนเลยนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามไว้เนาะสำหรับนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องคลิปอัปเดตเงินเดือนนะครับผม ของเดือนที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมพี่น้อง ได้ โอ ที สี่สิบเอ็ดจุดห้า ทำงานยี่สิบวันนะครับผม เดือนนี้ได้เงินเดือนหลังจากที่ว่าหักค่านั่นค่านี้ได้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง เยนนะครับผมผมเอาไว้กินเอาไว้ใส่เจ้าของ ห้าหมื่นสองพัน เยนนะครับผมพี่น้องได้ส่งบ้าน ผมได้ส่งบ้านอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมคิดเป็นเงินไทยแล้วได้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ กว่าบาทนะครับผมกะสิประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมจังไดเราก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมแน่กด subscribe ผมแน่อยากถามอีหยังคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซังชาแนลนะครับผมพี่น้องน้ำพริกกากหมูสร้างในเพจได้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำคัญเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่นะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม